กดแล้วหรือว่าอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง
ลุย ลุยลุยลุย
จะได้ไม่ต้องหลบเรียกอย่างเดียวเข้าใจไหม
ยังอยู่ไกลกันอยู่เลย อืมโดนหยุด ติดเกาะ
เตรียม
โอ้โหโดนหยุดอีกแล้วหดหี่จัง
ลุยต่อ อ่ะ ตานี้เอาให้ผ่าน <laughs>
ไม่ผ่านตีแตกนะตานะ อ๋อแข็งอยู่แล้ว โดนตัดสองคิวแล้วอ่ะ สามแล้วเนี่ย <laughs> เกี่ยวกาดจัง อุ้ยพอก่อน ได้แล้วแหละ บ้านอยู่ไหน
แข่งข้างบอส
เล่นพร้อมแล้วจ้า
แป๊บนึงนะโอเคครับมันตีขึ้นครับ
ขึ้น หักหัก
เอา
โห
ขนาดไม่โดนน้ำแข็งยังมึนเลยอะ
ไม่ขึ้น
นะระวังนะ
อืม
ไม่ตายไม่ตาย
ได้โอเค รอบนี้โดนตัดบ่อยมาก
บอสเกี่ยวกาดเวอร์
<laughs>
นะผม skill ไม่มี
อืม
ติดบัฟให้หน่อยนะ
มีบียอนไหม
มีค่ะมี
รอเมคานิกเสร็จแล้วมันหลับแล้วก็บียอนยัด
ได้ค่ะ ว้าย
หลบด้วยหลบด้วย
แป๊บนึงนะ ขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตเน้นหลบ
ไม่ ไม่ช่วยให้เดินหลบ
โอเค
เดี๋ยว
เมื่อกี้เมื่อกี้กดชิปแล้วมันสไลด์ไปไกล โอเค ขอบคุณค่ะคุณค่ะ
โดนแล้วอะ
ล้ม
ลำ ชาวานิโน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นั่นมาแล้ว
เดี๋ยว mechanic เขียวหลบก่อน
หนวด
mechanic
เสา หาเสาเนอะ
สาวแล้วสาวแล้ว อ้าวเกือบ
เข้ามาหน้าบอสอาบิยอนนะ
ได้ค่ะ ครบยังเบียนแล้วเบียนแล้วนะ
ตั้งแต่ ครบแล้วจ้า
ปึ้ม โอเคค่ะเบียนแล้ว
เอ้า
โอเค ก็ถือว่าไวกว่ารอบที่ไม่บียอน
บิยอนเก็บไว้อีกทีตอนคาราฮาน
โอเคค่ะ หน้ากากยัง
เอ๊ะตัวอย่าง อ๋อ แวนพยายามโยนไอ้โดเรมอนที่ให้ผมเลยนะ
รอมุมกระโดดก่อนใช่ไหมเราเราค่อยยัด skill สามสอง
อืม เดี๋ยวรอให้มันเปิดตัวเสร็จครบท่าก่อน
อันนี้เดี๋ยวผมขึ้นอันตีเลยนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวรอน้องกระโดดก่อน
ครับอันตีแล้วครับ ไม่โดดแล้ว
ขวา ไม่โดนแล้วโอเค
ถ้ามันโดดจะพุ่งหาเราเลย
ตุ้ม ยัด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  ยัดอยู่ค่ะ
อ่ะ เป็นที่รักของมันแล้วมันจ้องนะเนี่ย
ไป
แก้แล้วแก้แล้ว แก้แล้ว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 
เบอร์เซิร์ฟเบอร์เซิร์ฟระวังไปไปไป
หลบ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 
รอรอก่อนนะรอก่อนนะ รอขึ้นรอขึ้น
เสียงแมลงมาว่ะ
อ๋อ
ครับรอขึ้นครับ
รอขึ้นดอกไม้ค่ะ
รอขึ้นนมดอกบัว หรือว่าอะไรอีกก็ไม่รู้ทุกอย่างเรียกอะ
เออดอกไม้ดอกบัวดอกอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยเกิดอันนี้มา
โอเคให้เราเร็ว
ทางนี้อย่าอย่าลุก
เร็วเร็วต้นตกต้นตกเร็วเร็ว
เอ้า
อืม
ผมเห็นตัวเมดยืนอยู่ข้างล่างคนหนึ่งอะ
ผมเห็นต้นนู้นอยู่ข้างล่างอ่ะโอ้โหจัง
กระโดด
กระโดดแล้ว
นี่คือ
ว่า
ยาครับ
วัด
ขยันผักนะ
บอส บอสมันวาร์ปไปวาร์ปมา
มันต้องใส่แข็ง โดดไม่หยุดเลย
ใกล้แล้วทุกคน
อะไรใกล้เดี๋ยว แมลงหรือบอสจะตาย
มันหมุนนะระวังมันหมุน
จะตายจะตาย
ยางยางยางตีได้ตีได้ตีได้
หนีแล้ว
อ่ะหนีหนี
เปิดระเบิด
ไหวครับไหวครับ
หนีเร็ว
ใช่แล้ว มองหาดอกเลย
แค่
ปัญหา
ตกใจ
ปัญหาคือคาราฮานนี่แหละ
กะ
มี skill พร้อมไหม
บียอนมาแล้วค่ะ
พร้อมครับ
รอหมดหมด mechanic นะ
เอลสี่แปด ใช่ใช่ใช่
รอหมด mechanic แล้วก็ยัดนะ
โอเค ก็คือรอให้มันแข่งเราไปก่อน
เอาสามหลอดเหมือนเดิมแล้วหลัง ก็ยัด
สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ประมาณเนี้ย
อืม
อ่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมเมจเราบางจัง ยังไม่ทำสติก
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ใช่ ไม่มีเงิน
ลงดาร์กแล
นักแรคือทางออกครับ
ถ้า ถ้าเอาชัวร์ด่านนี้ต้องเลือดสองแสนอะ
ลงจนหลับครับ
ผมจะทำ suffix ม่วงอะเป็นไปเห็นของทำแล้วแบบไม่เอาดีกว่า
ม่วงนี่แพงมาก
โอ้ย
ผมทำไปขายสามเนี่ยเท่าไหร่อ่ะสองพันจีอ่ะ
อ่า
ม่วงนี่ม่วงนี่แพงจริง
รวมรวมบวกด้วยนะ
แพงค่าค่าสร้างซับฟิกมันแรงเกินอ่ะ
ๆอ่ะ mechanic ละ
น้ำแข็งไม่แตกโอ้ ไปเหรอ
ไป
เออไปค่ะไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไป
มันจะลองดู skill อยู่
<chuckles>
มันจะรออีกรอบปะ
เริ่ม
มียัดเลยป่ะฮะหรือว่าต้องรอ
โอเคอันนี้รอนะ
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยไม่ต้องรอแล้ว
รอรอรอ อ่ะ
โอเค
ยัดเลย
เอาจริงเหรอ
เอลขึ้น
ยัดเลย
ได้ได้
แล้วจ้า
ยัดเลย
วิ
ยัดเลย
ครับมันตีขึ้นครับ มันตีขึ้นแล้วมันตีขึ้นแล้ว
ถ้าบอสไม่อยากคนวิ่งไปวิ่งมา
อุ๊ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน
ยัดเลยยัดเลยเอาให้ลงเอาให้ลง
ยัดต่อแล้วต่อ
ลง
นิดเดียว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 
ขอยัดยัดต่อ
ตัวบีบคอ
เอาให้ลงเอาให้ลงเอาให้ลง เอาให้ลงพระระเบิดไฟฟ้าหน่อย
ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้
อ๋อแย่จัง
พี่ป้อง
โอเค
โอเค
ถอยถึงมังกรละ
บีบคอกลาง
นี่ถือว่าโชคดีนะจริงๆมันต้องมันต้องแบ็คโฮแล้วเนี่ยเวลาขนาดเนี้ย
มาก
เนี่ย
โชคดีไป
มันบีบคอไง เดี๋ยวไปเข้าไปแล้ว
อ๋อ
แว่นแว่นอยู่ไหนเอ่ย
ชิดซ้ายก่อนนะ
ผมต้องการตู้ของคุณครับ
ได้
เข้าไปชัดเข้าไปแล้วชิดซ้ายก่อน
ไปที่ซ้าย
เข้าไปแล้วชิดซ้าย
เอ๊ะเดี๋ยวนะแว่นเขาทิ้งตู้ไว้ตรงไหนหรือเปล่าผมไม่เห็น
เร็วๆเข้ามาก่อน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 
ไปตายตรงบอสมากเลยอะ
เข้าไปแล้วชิดซ้ายอะ
มันมาผมจะหมดแล้ว
ไปแล้วชิดซ้ายก่อน
ตายตาย
สปักสองทีโอเค ถอย ชิดซ้ายชิดซ้าย
มันมามันมา
ปักสองโอเค กลับกลับที่เดิม ออกไป ย้ายข้าง
ต้องย้ายข้างทุกครั้งตอนที่มันจะ skill พวกไฟอะไรเงี้ยไฟน้ำแข็ง
เออไม่ต้องไม่ต้อง
ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาตามที่ผมบอกนะยัดได้ยัดได้อมตะ
มันจะตบสลับข้าง โอ้อันตีสามวิอะช้าไปนิดนึงอันตีขึ้นครับยัดเลย
กลับที่เดิมกลับที่เดิมกลับที่เดิม
จบที่เดิมครับที่เดิม
รอรออยู่รออยู่พูดติดกระจกติดกระจก
ตรงมา
กระจกอีกละ
อ่ะข้าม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 
ย้ายครับย้ายครับ
เมื่อวานก็โดนตอนวงกลาง
รอดูก่อนอย่าเพิ่งไปกลางนะรอดูก่อนนะ
อืมค่ะ
เดี๋ยวกลับมาที่เดิมไปข้าม
ไปครับย้ายครับครับ
นะระวังนะไปเอามาตายละลุย
โอเคครับยัดครับ
เดี๋ยวเตรียมตัวรวมรวมกันเดินนะ
เก็บรูทเก็บรูทเดินไปเลยไปเลยก็ได้ครับอันนี้ช้า
มามารวมรวมเดินรวมเดินรวมเดินใครช้าเอ้ยเมดเมด
เดินกันค่ะ
รอเพื่อนด้วยนะรอเพื่อนด้วยนะเร็วๆอย่าช้า
เร็วเร็ว
ต่อแถวอยู่ต่อแถวอยู่
<laughs>
ช่วยกันเร็ว
จะขี่ได้ไหม
เอออ่าไว้แล้วเจอมันพุ่ง
เคลียร์ลูกเคลียร์ลูกเคลียร์ลูกแล้วรอเดินไป
แล้วโดนคาราฮาบีบคอนี่ยังได้อยู่ปะ
หมดเขตแล้วปะ
หมดเขตแล้วหมดเขตแล้ว
โอ้โห
เดินเดิน
มา
เพิ่งโดน
เดินเดิน
เดิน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 ดาบมีไฮไหม
มีมีมี
เออ
ดันหลังเข้าไปก่อน
ไฮก่อนเข้าฉากแล้ว
โอเคครับหายเลยหายได้เลย
หมดยัง ติดไหมน่ะ
เห็นไหม
ไป
หายยัง
อ้าวทำไมไม่ติดอ่ะ
อืมเข้าฉากพอดีไง
มันช่วงจังหวะรับคน
เอ้าอ่ะ
แนะดิโอ้ยเต็ม
ตี
แนะภาษาโดนหางอยู่
ว้าว
ปั๊ม
ต้องการฮิวครับต้องการฮิวด่วน
ฮิวเลยค่ะว่าใครเห็น skill อะไรบอกด้วยนะสังเกตไม่เป็น
ตีขึ้นครับ
อัด
ครับรีบยันเลยรีบยันเลยเราจะให้มันลงแบบไอ้นี่ให้ได้ลงเสาอะตีเลยครับตีเลย
เย็ดเท่เย็ดเท่ขอค่ะ
อยู่อยู่หน้า
ตีเสาตีเสา
โอเคครับ
หน้า
เสาหน้า
ทำแล้ว
เสาเสาเสา
เอานะ
อ่า
ตีเสาเสร็จแล้วไปยัดกลางทองบอลนะ
ค่ะ
รอยัดรอยัดมันไปเลย
ยัดเลย
ไปเลย
ครับยัดแล้ว
มันได้
ไม่วางกระจกแล้วเดี๋ยวกันคน
<laughs>
จริง
มากันเอง
รวมกลางท้องบอส รวมรวมกลางรวมกลาง
ทงหน่อยขอทงหน่อยไม่เห็น
เดี๋ยวไปแง่งหินด้านขวานะรอสัญญาณนะ
ทางขวาโอเค
ไปไปแง่งหินด้านขวา
ตามมาค่ะกดธงกดธง
ไปขึ้นหน้า
ไปครับได้
ขึ้นหน้าค่ะขึ้นหน้า
ไปวิ่ง
ตีได้นะตีได้นะ
ติดพระลบบัฟก่อนพระลบบัฟก่อน
ผมมันมัวๆเลยอะ
อ่าหลังไฟมันจะน้ำแข็งครับผม
อยู่ อ่ะขาหลังขาหลัง
มาแล้วมาแล้วคารามันจะ
นะ
โอเคครับติดครับตีเลยอุ้ย
ตีเสาตีเสา
เอาปะ
เร็วจัง
อ่ะตีตรงกลาง
กลางตรงกลาง
โอเคครับตีเข้าครับมาเลย
รอบนี้รวมกลางก่อน
กดธงค่ะมามามาจึ๊ดจึ๊ด
รวมกลางรวมกลาง เดี๋ยวรอสัญญาณแล้วไปเห็ดนะ
ได้ค่ะ
ไปไหนนะ
เป็นฝั่งซ้ายนะ
อย่าลืมไปซ้ายนะครับ
อ่ะไปเห็ดหน้าซ้าย
ทางซ้าย
เห็ดหน้าซ้าย อีกลูกไม่มีอะไรกลับมาที่เดิม
กลับที่เดิมกลับที่เดิม
ธนูธนูยิงลูกมาเลยครับธนูยิงยิงลูกมาเลยครับผมยิงได้
แข็งถอย
น้ำแข็งครับถอยครับถอยถอย
ตีฟรี
ตีฟรีครับตีฟรีครับ
กลับไปเห็ดเหมือนเดิม
โอ้ย
เห็ดเห็ดเห็ดตรงนี้ตรงนี้
อ่ะขาหลัง
ไปครับไป
เกียมนะทุกคน
ครับ
คิดว่า
อ้าวฟิว
เสา
เสา
ฟิว
เสาซ้ายหน้า
ก่อนหน้านี้
อืม
หน้า
ยังไม่ทันได้ออก skill เลย
เสาทางค่ะ
กลางตรงกลาง
ยันเลยครับยันเลย damage มันต้องเหลือมากเลย
ลงกลางก่อนลงกลางลงกลาง
ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวรอสัญญาณแล้วไปเห็ดเหมือนเดิมนะ ไปไปเห็ด
ได้ค่ะ
เห็ดหน้าซ้าย
ไปครับ
ไป
ไปพิจารณา
ไปขึ้นหน้า
ขึ้นหน้าค่ะขึ้นหน้าขึ้นหน้า
โอ้ย อุ้ยเกือบ มีแก้บัฟไหมครับ
เฮ้ยแก้แก้บัฟหน่อยแก้บัฟหน่อย
ต่อแก้
โอเคครับ
โอเคค่ะ
อุ้ยบินขึ้นซะงั้น
เห็ดเหมือนเดิมเห็ดเหมือนเดิมเห็ดเหมือนเดิม
เห็นเหมือนเดิมเห็นเหมือนเดิม
แข็งถอย
น้ำแข็งค่ะน้ำแข็ง
มันจะไม่ออก skill ซ้ำนะครับถ้าไฟแล้วส่วนใหญ่มันจะเป็นน้ำแข็งเลย
โอเคค่ะ
ฟรี
หลังลง ulti ยัดเลยนะครับเพราะว่าเราต้องตีให้มันน็อก
มา เห็ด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 
ตีหลอด
มีจีนี่แล้วแต่ยังไม่เล่น
เรียกลูกเรียกลูกไม่มีอะไร
กลับไปที่เดิมใช่ปะ
ไว้ที่เดิม ฟรีฟรี
อีซีค่ะ
ไปที่เดิม
เดิม
ฟรีฟรี ไปที่เดิม
เอ้ยอีกทีตายแล้วเนี่ย ฟรีๆอีกทีดิ
ผมกลางเหรอ
เดี๋ยวลงรอบนี้เดี๋ยวกิน เฟิร์สจีนี่ให้
ขาหลังขาหลังขาหลัง
โอเคครับมาครับ
ขาหลังแล้วค่ะเกียม
น่าจะยัดไปอ่ะ
เดี๋ยวยัดยัดอันตีเลยนะครับกดได้เลย
แต่มันลงมาแล้วยัดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ลงมายัง
โอเค ปุ้ม
เอาอันตีขึ้นครับ
ค่ะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
รถ
เย้
เอ้สวย
เรียบร้อยครับ
ได้
คาถาเมจมาแล้ว อี แอล ว่ะ
เวลาได้ไหมเนาะ
ได้
จะได้อยู่นะ ปิดหมุนออโต้ก็ได้นะ
อุ้ยได้ค่ะ
เออยี่สิบ
ยี่สิบ
เวลาได้
ยี่สิบนาที
เอสวยงาม เอรอชมคลิป ใครยังใครยังไม่เคยผ่านอ่ะต้องไปเปิดกล่อง
หนูอีกแหละ
ใช่
<chuckles>
ผ่านจะได้ของเยอะ
จริงปะเนี่ย
ใครยังไม่เคยผ่านกินแดงอะต้องไปคนเป็นคนไปเปิดกล่อง
ได้เลือกเลือกกล่องเลยค่ะคนยังไม่ผ่านคนละกล่อง
กล่องน่าจะเป็นอาวุธ
กล่องบนสุดละคน
เออ คนละกล่อง
ขอกาลี เออ
อันเนี้ยกล่องบนสุดเนี้ยคนที่ยังไม่เคยเปิดมาเปิดอันนี้นะ เนี่ยอันเนี้ยสำคัญเลย
เอาออนนี้
นี่แหละ คาถาเมจนะขอคาถาเมจแล้วคน
เปิดเลย
หนึ่ง
ได้ไหม
เปิดเลย
ขอพักกาลี
อี แอลนะ อี แอล นะไม่ใช่สแมัชนะ เฮ้ยหัวเมจ
คอน
ปืนไหมอ่ะ
มีหัวเมจมาแล้วก็ขวานโอ้ยมีคนเล่นมือไหมน่ะ
มันจะแบ่ง มันจะแบ่งอาชีพอยู่
มีแฮมเมอร์
เราต้องเราต้องแย่งกันแล้วแหละหอม
ไม่ไม่ไม่มันมันแบ่งอาชีพมันแบ่งอาชีพปิดปิดหมุน auto ด้วยนะ
เริ่มผมได้ลอย
มันแต่ละอาชีพเลยครับ ถ้ามันขึ้นว่า เอฟ ยู อะไรเงี้ย ผมก็ใส่ไม่ได้
นี่ไงมี
แต่ถ้ามันขึ้นว่า อีแอล
อ๋อ
อะไรเงี้ย
โอ
มีของ
เออ
เค
ธนูมา
เออ
ก็จะใส่ไม่ได้
ธนู
ปิดหมุน auto ด้วย
ไนท์ชู
แต่ผมรู้แต่ว่ามีขา มีขาพระกับ
ขาพระกับขานูเนอะ
อ่า ใช่ แล้วก็นี่ไงแล้วก็เมอร์ด้วย
แล้วก็มีคอน
อันนี้ของเมอร์อะ
ก็มีหัวเม
ค้อนอะ
กดโนหมดแล้ว
นี่เรารู้แล้วนี่คุณ อันนี้อย่างเดียว
เออไม่มี
อะไรไม่เอา ให้วอไป เฮ้ย เรายังมีความหวัง
โอ้โหไม่มีของกาลีเลย
โบมาสเตอร์
โบ
โบอ๋อพอดีเลยโบ
โบมาสเตอร์ว้าว
มาได้แล้ว
ได้แล้ว
ไอ้พาลาดิน
สวัสดี
อลาดินได้แล้วค่ะ
พาราแล้ว พาราเป๊ะเลยอะ
โอเคจำไม่ได้เลย
จะละ
ยังไง ยังไงยังไง
เดี๋ยว
ซ้าย
เอ่ย
เดี๋ยวโปรดิวเซอร์
ยังไงเอฟยู
โอเค
น้ำตาจะไหล
โปรดิวเซอร์มามารวมรวมถ่ายรูปหน่อยรวมถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ย อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเก็บปีกก่อนนะคะมันบังอ่ะ
นั่งอยู่หน้าได้ไหมตัวเล็ก
มันก่อน มันก่อนคาถาเขาออกนะ คาถาแดงอ่ะ แบบ อื้อหือ นี่เหมือนเดิม เอฟยู เหมือนเดิม
นะ มุมกล้องไม่ได้เว้ย
อ่ะหันไปทางไหนแน่จะลอง ซ้ายขวา ทางนี้เหรอ
มุม
ทางนี้เหรอ
ๆจะ
กล้องอยู่นี่โอเค
เก็บให้ลืมลืม
โอเค กันนะ มันมุมกล้องไม่ได้
ผ่านสีแดงแล้วมีอะไรได้บ้างคะ
นั่งใหม่ เจ็ด
ได้สัตว์ขี่แล้วก็ประดับ อ่า ประดับแคสสีทอง
อะไร
สัตว์ขี่ฉายา
แคส
คือเราต้องส่งส่งเองหรือว่าคนอื่นส่งให้ก็ได้
ฉายา
น่าจะผมส่งกิฟต์ให้มั้งครับใช่ไหม
มัน
อ่าส่งส่งคลิปลงในกลุ่มแล้วก็ให้ตัวแทนไป
มัน มันให้ตัวแทนส่งก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปลงในในในแชทกลุ่มก่อนก็ได้
บอก
อ่าได้ครับ
ครับเดี๋ยวผมจะเอาไปหา ดี เอ็ม ให้
ต้อง ต้องเอา ต้องเอาคลิปไปอัพก่อนหรือเปล่า อัพในยูทูบอะ
อ่าได้เดี๋ยว
เอออัพในยูทูบ
แล้วก็ส่งให้
ผมทำให้
ก่อนใช่ใช่ใช่
ได้ได้ได้
ได้ยัง ผมรู้แต่ว่ามีอีกหนึ่งกล่องที่ยังไม่เปิด
จริงเหรอ
เออเออไปเปิดไปเปิดให้หมดกัน
<laughs> รู้กันอย่างไว
นี่ไงโอ้โห เขียนเดียว <chuckles>
โอ้เก้าสิบแปดอ่ะ
โอ้เก้าสี่
หนึ่งหมุนทำไม
กดจ้า
ไปขอบคุณมากทุกคน
ไม่ได้ด้วย
กลับเมืองกลับเมือง
เออ อยากได้ของแดงบ้างนะ
<laughs> จะคลิปกันแบบนึง
เลยเรียกมาลงได้ค่ะ
รอบ
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ต่อ
สามรอบยังไม่ออกเลยอะ